ได้รับรายงานจากกรมสอบสวนเนี่ยนะพอเป็นข่าว ก็พนักงานสอบสวน ได้ เดินทางลงไปสอบที่จังหวัดอำนาจเจริญ ก็ได้สอบพยานบุคคลไป10 กว่าปากนะ แล้วก็พยานก็ให้ความร่วมมือดี ก็ในประเด็น หนังสือของผู้ว่า ก็ให้ตรวจสอบเดี๋ยวจะให้ตรวจสอบเนื่องจากว่า โดยหลักแล้วการสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย เรามีกฎหมายมาตรา 22 ว่าถ้าเป็นคดีพิเศษ แล้วผู้ว่าเนี่ยมีอำนาจในการสืบสวนสอบสวน ก็ถ้าประสานงานไปต้องร่วมมือ ถ้าไม่ร่วมมือเนี่ย นี่ในกฎหมายนะฮะ จะมีโทษที่เกี่ยวข้องจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง10 ปีได้ นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตาม อันนี้ไม่ใช่ใช้กฎหมายแต่ว่า ก็ขอให้อธิบดี DSI ใช้กฎหมายและข้อบังคับ เพราะเนื่องจากว่า พยานหลักฐานเท่าที่ทราบเนี่ย อำนาจเจริญมีพยานประมาณ300 กว่าปาก แต่เราไม่จำเป็นต้องสอบครับเนื่องจากว่า ได้หลักฐานทางเอกสารทางวัตถุ และทาง เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ ที่สามารถย้อนกลับไป ถึงวันที่เกิดเหตุได้ พร้อมกับ ร่องรอยทางโทรศัพท์และการเงินเป็นการสอบประกอบเท่านั้น
แปลว่าเรามีหลักฐานอยู่แล้วตอนนี้ไปเอามาเพิ่มเฉยๆใช่ไหมคะ
ต้องสอบเพราะว่า ต้องสอบประกอบแต่ไม่จำเป็นต้องครบทุกคนนะฮะ ซึ่งก็ได้รับการรายงานว่ายังไม่มีอุปสรรค ถ้าเกิดมีอุปสรรคก็ขอให้อธิบดีกรมสอบสวน ก็ใช้กฎหมายและข้อบังคับ ที่เราออกให้ความร่วมมือกันอยู่แล้ว ออกมาตั้งแต่ปี 2547 ไม่ว่าตำรวจหรือผู้ว่าเนี่ยเมื่อเป็นคดีพิเศษถ้าเราประสานงานไปถือว่าท่านเป็นพนักงานสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
ตรงนี้คนที่ไปสอบปากคำที่เขาแจ้งสือมาทางปลัดกระทรวงเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ DSI จริงๆใช่ไหมคะไม่
อ๋อเป็นพนักงานสอบสวน
เป็นพนักงานสอบสวน
เป็นพนักงานสอบสวนแล้วก็ได้รับความร่วมมือที่ดีนะก็บอกกับพยานก็ให้การตามความจริง
แล้วทำไม ถ้าได้รับความร่วมมือที่ดีแล้วทำไมทางผู้ว่าบอกว่าเป็นการข่มขู่ล่ะ
ยังไม่เคยแจ้งมาที่ผมนะครับถ้าผู้ว่าคิดว่าข่มขู่ให้แจ้งมาที่ผมแต่เท่าที่รายงานจั่วหัวก็แค่ว่า พนักงานสอบสวน กรมสอบสวนคดีพิเศษไปจังหวัดอำนาจเจริญเท่านั้น คือเราไปตามคำเรียกร้องของพยาน บางปากว่าเขาถูกข่มขู่ จากผู้มีอิทธิพล และขอให้ DSI ลงไปสอบว่าและไม่มีเงินค่ารถที่จะขึ้นมา
แปลว่าตอนนี้ในขั้นตอนของกระบวนการสอบนี้ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วค่ะเพราะว่าในส่วนมันมีรายงานข่าวมาว่า DSI จะยื่นส่งกลับมากกต.แล้ว
อันนี้ต้องถามพนักงานสอบสวนไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้แต่ถามว่ามีปัญหาอุปสรรคไหมเขาบอกไม่มีถ้ามี ในฐานะรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้
ตรงนี้ในส่วนของ สังคมที่มองทั่วไปเขามองว่ามันเป็นเรื่องการเมืองระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ไม่มีเรื่องการเมืองนะเพราะว่า ในเรื่องต่างๆมันก็เป็นเรื่องพยานหลักฐาน แต่เพียงแต่ว่าพนักงานสอบสวน DSI ก็เป็นพนักงานสอบสวน ปกติ ก็เรื่องเป็นคดีพิเศษแล้วเขาว่าตามพยานหลักฐานซึ่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย จะทำอะไรนอกเหนือกฎหมายข้อบังคับและพยานหลักฐานไม่ได้ เช่นเดียวกันครับบุคคลจะมีอิทธิพลเหนือกฎหมายไม่ได้
รัฐมนตรีคะเห็นมันมีกระแสข่าวว่าในส่วนของ DSI เองจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับ 138 สว กับอีกสวสำรอง 2 คนข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ต้องไปถาม DSI นะถามผู้เกี่ยวข้องซึ่งขณะนี้เขาก็ทำงานหนัก แล้วก็ ให้เขาคำนึงว่าเรื่องนี้ประชาชนสนใจ ขอให้ทุกขั้นตอน มีพยานค้ำยันที่เป็นวิทยาศาสตร์ แล้วก็ทาง เส้นทางเงินรวมถึงการใช้โทรศัพท์ติดต่อรวมที่อยู่ ประกอบกับ หลักเหตุผล บางอย่าง ยกตัวอย่าง บางคนไม่ได้ผ่านไปรอบสองเนี่ยแต่เป็นชื่อ ในโพยเขาบอกอย่างเงี้ยนะฮะปรากฏว่าในรอบสองควรที่จะ ไม่ถูกกาเพราะเขาตกรอบแรกแล้วยังมีคนกาอย่างเงี้ย ซึ่งก็ ถ้าจำเป็นก็ควรจะเปิดหีบบัตร บอกกันไปครับ
มีโอกาสที่จะแจ้งข้อกล่าวหาภายในสัปดาห์นี้ไหมคะเพราะว่าจะครบ2 เดือน
เคยรายงานมาว่าจะเริ่ม ว่าเขาจะเร่งรัด ตั้งแต่ปลายเดือนเมษาหรือต้นเดือนพฤษภาก็รอดูครับนะให้
ตอนนี้มีคนมีจาก DSI เนี่ยเรียกผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงให้ถ้อยคำหรือยังครับ
ทราบว่าเขาสอบไปเยอะนะครับสอบเยอะแต่ผมพยายามไม่เข้าไป เกี่ยวข้องเพราะว่าเดี๋ยวจะมองว่าการเมืองเข้าไปแทรกแซง
สอบไปเยอะนี่หมายถึงว่าผู้ถูกกล่าวหาใช่ไหมครับไม่ใช่พยานใช่ไหมครับ
ผู้ถูกกล่าวหาจะต้องมีหมายเรียกนะ ไม่ทราบว่าเขาจะออก ทยอยหรือออกพร้อมกันหมดนะก็ต้องไปถามมันมีตอนนี้มีสอบสองส่วนนะส่วนขององค์กรอิสระกกต.ครับ DSI ส่วนของกรมสอบสวนซึ่งในส่วนของกรมสอบสวนก็มีข้อหาฟอกเงินกับอ้างยี่ ในประเด็นดังกล่าวคือเคยกำชับว่าอย่าให้มองเป็นเรื่องการเมือง แล้วก็ให้วิทยาศาสตร์ให้เอกสารให้วัตถุให้เทคโนโลยีเป็นผู้พูดและให้เขามาแก้ตัวกับวิทยาศาสตร์
ตอนนี้ได้ออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหาให้มาชี้แจงบ้างไหมครับ
ให้ไปถามพนักงานสอบสวนนะครับ
มีสอบโยงไปถึงนักการเมืองบ้างยัง
ถึงใครก็ดำเนินคดีหมดนะ
แล้วมีผิดไปบ้างหรือยังคะ
ก็
จากที่มีกระแสข่าวค่ะ
คือไม่มีใครละเว้นใครได้นะอันนั้นนะครับ
อย่างก่อนหน้านี้ที่มีชื่อรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ไม่เคยมาจากปากผมนะ โอเคนะครับ